มีอะไรเลยและไอ้คนที่ เอ่อและไอ้คนที่มันตัดต่อเนี่ยมันสบายใจเฉ่มเลยมันเห็นสองคนมันเห็นเขาทะเลาะกันมันสบายใจเฉ่มเลย นะฮะไอ้พวกตัดต่อมันสบายใจเฉ่มเลย นะฮะตัดต่อให้คนนั้นด่ากันกับคนนี้บ้างอ่ะ เนาะ โอ้พี่จัดการหน่อยสิ ปัญหาที่มันเกิดเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากอะไรเลยมันเกิดจากการตัดต่อไอ้ไอ้ฝ่ายนึงเนี่ยก็ไม่ฟังไอ้ตัดต่อไม่ฟังอันเต็มเนี่ยทะเลาะกันแบบนี้คนทะเลาะกันสนุกเลยมันน่ะ ต้องเอามันนะต้องจัดการมันนะจัดการมันได้ไหมไม่รู้ตำรวจไทยอ่ะ นั่นแหละปัญหามันคือคนตัดต่อและไอ้คนที่แจ้งผู้ที่แจ้งเนี่ยก็ต้องไปเอาผู้ตัดต่อมาเป็นพยานด้วย นะฮะว่าคลิปไหนที่ถูกคลิปไหนที่ผิดแต่มันต้องอย่างนั้นน่ะกระบวนการมันถึงจะชอบธรรมเข้าใจป่ะไม่ใช่ไปตัดต่อมาท่อนเดียวนะฮะแล้วมาว่าอาจารย์เบียร์เขาเนี่ย เอฟ ซี เขาก็ไม่พอใจเนี่ยที่จริงกระบวนการมันผิดที่การตัดต่อ ลอยนวลเฉ่มเลยคนทะเลาะกันอ้าวมึงแก้ตัวสิ นะฮะมึงแก้ตัวสิอ้าวตัดต่อลอยนวลสบายใจเลยหน้าที่มึงมาแก้ตัวบ้าบอมากเลยเสียเวลาเวลาเขาต้องเอาไอ้คนตัดต่อนะผมว่า นะเรื่องมาตราหนึ่งสองหนึ่งสามอะไรเนี่ยเนี่ยตัดต่อนี่แหละน่าสนใจสุดอ่ะ มันตัดต่อไงตัดต่อจนเป็นเรื่องไง นะไอ้คนพูดอ่ะทั้งหมดบริบทภาพรวมทั้งหมดเนี่ย เอา นะฮะ ทนายทนายขี้ดังน้องน้องค่ะคืออะไรขี้ดังผมเนาะ คือ คือคือไอ้คนที่ไอ้คนที่พูดหมดอ่ะมันไม่มันไม่เข้าข่ายแต่ไอ้คนที่มันตัดนี่แหละทำให้มันเข้าข่ายอ่ะต้องเอาไอ้คนที่ตัดเนี่ยว่าเจตนามันเนี่ยเพื่อตัดเพื่ออะไรนี่แหละเหมือนนี่แหละที่ต้องโดนเนี่ย จริงอันไหนเลิกได้ก็เลิกคือมันทำสังคมวุ่นวายแล้วสังคมก็ไปดูข่าวนั้นมาแหละมันเลยมันเลยทำให้มันวุ่นวายเนี่ยทุกวันเนี่ยเขาต้องมานั่งแก้สาธยายกันมาด่ากันไปด่ากันมาสังคมด่ากันเพราะคนตัดต่อเปล่า นะฮะไม่ใช่ว่าไม่รู้นะฮะอันไหนที่มันเออสร้างสรรค์ก็ อันไหนที่มันสร้างสรรค์แก่สังคมเกิดประโยชน์แก่สังคมก็ช่วยกันหน่อย นะครับอย่าไปทำอะไรให้คนอื่นเขามาวุ่นวายเขาลำบากใจเลยเขาจะทะเลาะกันก็ให้เขาทะเลาะกันโดยเนื้อแท้ของเขาไม่ใช่ตัวที่เรายุยงส่งเสริมให้เขาทะเลาะกันไม่ใช่ผมพูดแล้วทัวร์มาลงผมนะผมก็ไม่ได้มีส่วนได้เสียกับใครหรอกนะครับแต่ที่เห็นมาเนี่ยสังคมมันวุ่นวายมันทำให้สังคมมันวุ่นวายเราเป็นคนไทยด้วยกันนะฮะส่วนเขาจะทะเลาะกันก็ให้เขาทะเลาะกันเพราะตัวเขาเอง นะครับเออนะฮะเนี่ยมันทำให้วุ่นวายเนี่ยทุกวันเนี่ย คิดกันดูดีๆนะคิดแบบผู้ใหญ่ นะครับ ผมไม่ได้แต่งหน้าฮะไม่ได้ไปออกรายการจะไปแต่งหน้าอะไรเลยเนี่ยหน้าสดเนี่ย เออเนี่ยขอบคุณครับที่แนะนำนี่เออเนี่ยภาคประชาชนอยู่ไหนล่ะ ภาคประชาสังคมอยู่ไหนล่ะเออพี่อี้เป็นตัวแทนให้หน่อยสิ โอ้ตัวแทนให้หน่อยสิ สมควรจัดการยังไงอ่ะแล้วถ้าบ้านเราบ้านเมืองเราแบบนี้มันทะเลาะกันคนมาทะเลาะกันเพราะการปลุกปั่นของกลุ่มบางกลุ่มอย่างเงี้ย มันเสียหายฮะ เนาะ มันเสียหาย มันเสียหายฮะมันเสียหายผมว่าเสียหายสื่อบางสื่อเนี่ยโอเคละเราสร้างกันทุกวันนี้เราเป็นเราเป็นสื่อนะผมก็ถือนะถือว่าผมเป็นสื่อเนาะ เรียนเชิญ เอฟ ซี ทนายพัฒน์ใครใกล้มาบ้านดอกบัวคู่ด้วยนะคะอาหารมื้อเย็นก่อนฟังธรรมจ้า อันนี้เจ้าของเองเลยไหมเนี่ยแอดมินเจ้าของเองเลยไหมฮะมีอาหารเย็นด้วยเหรอคะแจกเงินไหมฮะ ต้องเอามาตัดต่อมาชี้แจงใช่เอาตัดต่อมาชี้แจง จริงชัดแล้วเจตนาคนตัดก็หมิ่นเออนี่แหละเอาตัดต่อมาชี้แจงตำรวจอ่ะสื่อไปหา ถามดิคนตัดต่อเดี๋ยวเอามาชี้แจงหน่อยซิมันคืออะไรนี่ตัวคนต้นเรื่อง นะฮะไม่ใช่โยนมาให้ผมเป็นคนต้นเรื่องนะสื่อไอ้เนี่ยจะเอาผมเป็นคนต้นเรื่องด้วยไปกับอาจารย์เบียร์ด้วยตื่นบ้างบางทีก็ต้องตื่นเรามานั่งดูเรามาสร้างอะไรที่มันสร้างสรรค์แก่สังคมดีกว่าเวลาลงคลิปลงอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามลงอะไรที่มันเต็มด้วย นะครับหรือว่าจะถ่ายทอดส่งต่อลงข้อมูลต่อเนี่ยก็ดูด้วยฮะต้องศึกษาข้อมูลก่อนไม่ใช่ฟังจากเขามาแล้วเราก็เอามาลงต่อลงต่อลงฉ่ำไม่ได้นะเราต้องเออดูก่อนมันเข้าข่ายไหมเราส่งเข้าไปเนี่ยทำให้สังคมทะเลาะกันหรือว่าส่งเข้าไปหรือว่าโพสต์ต่อหรือลงอะไรกันเนี่ยมันทำให้สังคมทะเลาะกันหรือว่ามันเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างเงี้ยเป็นการสรรเสริญอย่างเงี้ยเออถ้าบริบทมันคิดมันเต็มยาวแล้วผิดเออก็ลงไปก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าจะไปตัดต่อบิดเบือนมันทำ แอดมินเพจที่เอาไปลงด้วยนะฮะก็ต้องตามนั้นน่ะมันทำให้สังคมเขาวุ่นวายกันก็ต้องมาแก้มันไม่เกิดประโยชน์อ่ะแล้วก็ด่าฉ่ำแล้วก็คนเราเวลาไปวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาการแสดงความคิดเห็นเนี่ยท่านก็แสดงความคิดเห็นยาวๆหน่อยไม่ใช่ เค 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 มันก็แปลว่าคิดถึงอย่างเดียวอ่ะจะคิดถึงเขาทำไมอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ คอคอคอแปลว่าคิดถึงอย่างเงี้ยมันจะคิดถึงเขาทำไมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรนะ เค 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 ตกลงอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นมันก็ควรจะวิพากษ์วิจารณ์กันด้วยเหตุและผลเข้าใจปะ เออนะฮะติดตามตั้งแต่เรื่องคดีเมียหลวงมาติดตามอาจารย์เบียร์ยิ่งลักษณ์เข้าไปอีกเลยเออเนี่ย เค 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 ตัวเดียวมันก็โอเคโอเคอะไรคือตกลงตกลงล่ะคอคอคอคิดถึงคิดถึงจะไปคิดถึงเขาทำไม พิมพ์ยาวๆหน่อยสิเราก็นั่งดูคอมเมนต์อยู่ บ้าบอมากนะฮะเขียนคำแถลงสามารถเขียนเองได้ไหมคะหรือต้องใช้ทนายเขียนเองได้เลยจ้าแต่ถ้าเขียนไม่ได้ใช้ทนายจ้ะ เออพี่ทนายทรงผมมื้อนี้เด็กน้อยมากเลยจ้ะขอบคุณจ้ะ นะฮะพิมพ์ยาวจ้ะเออพิมพ์ยาวด้วยเหตุผลพิมพ์ยาวมันไม่อ่านค่ะพิมพ์เคมันเห็นเลยจ้ะ นะฮะแม่คนก็แต่ละคน เนี่ยฮะก็นะก็อยากให้สังคมอยู่ด้วยกันโดยความปกติสุขนะฮะสงบสุข เนาะอยากให้เป็นแบบนั้นเป็นไลฟ์ที่เคเยอะมากค่ะเมื่อวานที่ดูไลฟ์สดเหรออ้าวเพิ่งรู้ว่า คอแปลว่าคิดถึงเคแปลว่าตกลง วันนี้หล่อจังขอบคุณครับกุ้งศรีราชใช่ไหมไม่ใช่จ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับอยากเห็นอะไรที่มันสร้างสรรค์ นะครับใช้มาตรการ คุณนายหล่อขึ้นทุกวันขอบคุณครับเดี๋ยววันนี้จะไปฉีดผิวหน่อยเนี่ยไม่ไหวละ นะครับ มีใครใจดีจะให้เงินไปฉีดผิวไหมครับน่าจะหมดประมาณ หกพัน นะฮะใจดีไหมฮะ ได้ได้ได้เดี๋ยวตรงไหนแผนที่อ่ะผมอยากได้ฮะ ฉีดที่ไหนฉีดที่ฟิวเจอร์พาร์คครับ ทำสมาธิหน้าใสตื่นจ้าถ้าทำสมาธิหน้าใสนี่ขาวผ่องกันทั้งวัดจ้ะ โอเคไหมจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะถ้าทำสมาธิหน้าใสนี่ขาวผ่องกันทั้งวัดจ้ะแม่ออกแม่ขาวก็ต้องเห็นอย่างดอกจ้าหน้าใสเบิดจ้ะ ใสปั่นกระจกคุณล่ะ ทรงพระโนบิตะคักเงินนี่นะฮะ จะอยู่แบบสงบให้คนจ้องที่จะฟ้อง หยุดพักบ้างนะฮะ เอาผมพูดถูกไหมล่ะพี่ทาครีมกันไหมพี่ก็นั่งสมาธิสิ ตื่นนะบางทีรู้ความเป็นจริงหน่อยสินะฮะนี่ผิวดีเองแดงนั่ง อาหารครบไหมล่ะอาหารครบห้าหมู่ก็ไม่ต้องฉีดแต่อาหารไม่ครบมันก็ต้องเพิ่ม ว่าจะว่าคำท่านั้นก็ได้เอาความจริงคุยกันช่องผมเอาความจริงคุยกัน ผมเป็นคนที่อยู่บนหลักของความเป็นจริงเนาะ แตกต่างได้แต่อย่าแตกแยกนะครับอยากเห็นทุกคนไทยรักกันอยากเห็นคนไทยมีเหตุผล เราอยู่ในสังคมที่อ้างว่าศรีวิไลแล้วเราอ้างว่าเราเจริญแล้วแต่ทำไมเรายังไร้สาระกันอยู่เนาะ คลินิกเสริมสวยไม่ต้องมีแล้วจ้ะ เออกินหมูเดียวก็อิ่มจ้ะ ทานอาหารไม่ครบจ้า ทนายหล่อค่ะอันนั้นมันเธอกินมาม่าจ้า กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจ้าผัวเลี้ยงได้แค่นั้นบางทีก็ต้องตื่น เอาหน้าคล้ายหัวหน้าเท้งอยู่นะ เออหัวหน้าคนต่อไปดีไหมเมื่อคืนคุณแพรรี่พูดดีแพรรี่มันก็ แพรรี่เขาก็เป็นคนที่มันก็สุดคนแล้วอะเนาะพูดตรงๆก็สุดคนในด้านนั้นแล้วอะคือก็ถือว่าแพรรี่ก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในด้านเอ่อสุดคนคนหนึ่งแห่งยุคเหมือนกันนะ อาจารย์เบียร์ก็สุดคนแห่งยุคเหมือนกันระดับสมองก็สุดคนแต่ละคนนี่คือสุดคน เหมือนกันสวัสดีค่ะ คือมีแต่คนสุดคนน่ะเข้าใจปะแต่ละคนอย่างเงี้ยเท่าที่เราดูอ่ะออกมาอาจารย์อนันต์ชัยก็สุดคนเหมือนกัน แห่งยุคแห่งอาชีพเหมือนกัน มันคือมีแต่คนสุดคนเนี่ยเจอกันน่ะ เตือนอาจารย์เบียร์ให้ให้ใช้แต่คำว่าจากไตรปิฎกหรือพุทธวจนะการขยายความอาจจะบางอย่างบางคำทำให้คนทำลายได้ครับ ไม่รู้จะเตือนยังไงอ่ะอาจารย์เบียร์ก็บอกว่าคำว่าพระพุทธเจ้าที่อ้างก็คือพระไตรปิฎกคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระไตรปิฎกได้ยังไงพระไตรปิฎกไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้าได้ยังไงมันก็อ้างอันเดียวกันก็ถือว่าอันเดียวกันอันไม่รู้ต้องไปถามเขาถามผมผมไม่รู้หรอกจะให้ผมไปเตือนเขาได้ยังไงอ่ะเออนะฮะ ปากทนายเป็นตารีวิวลิปสติกดีค่ะขางามขนาดจ้ะทาตั้งแต่เมื่อวาน นะฮะ ชมพูไปถึงอีกสามวันนะฮะ พรุ่งนี้ไปหาอาจารย์ไหมคะพรุ่งนี้ไปตอนเช้าจ้ะแล้วจะพาอาจารย์เบียร์ไปแข่งควายจ้ะ แล้วก็ที่ อยู่ซอยศรีนครินทร์ห้าสิบห้าระหว่างห้างพาราไดซ์กับอ๋อป้ายรถสีเหลืองเอ้ยจำไม่ได้เดี๋ยว พิมพ์ว่าบ้านดอกบัวคู่ขึ้นไหมจะพาอาจารย์ไปแข่งแข่งควายดีไหมแล้วก็ปล่อยให้พี่หมีสอนแทน นะฮะแต่ละคนสุดคนนะฮะอยากให้จับมือกันถูกต้องฮะ พระพุทธเจ้าไม่รับเงินจ้ะใช่จ้ะนะฮะ ไม่เข้าใจทนายคนนั้นต้องการอะไรต้องการทำเพื่อพระศาสนาจ้ะ เจตนาดีจ้ะ ทนายต้องคอยเตือนอาจารย์เบียร์หน่อยนะครับตอนไลฟ์พวกที่จ้องถามหนึ่งสองแล้วเล่นงานอาจารย์เบียร์เขาเข้าใจแล้วเขาเข้าใจแล้วเขารู้แล้วว่าใครนู่นนี่นั่นบางทีเขาต้องคิดเองเขาไม่มีเวลามาฟังคำเตือนจากเราก็มีนะเพราะว่าเขาเยอะกว่าเราเข้าใจไหม ทนายก็ยืนที่สูงแล้วรักษาไว้ดีจ้ะ โอ้สูงแล้วมันหนาวนะพี่ ใหญ่ฟัดใหญ่จ้ะยิ่งกว่าหนังจีนอีกเนาะ สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายครับทุกฝ่ายเจตนาดีทนายพัฒน์เป็นกลางเสมอจ้าเป็นกลางใจเมียหลวงบอกแล้วนะ คุณพี่ว่าไงครับ
ฮัลโหลค่ะ
จ้าว่า
สอบถามว่าถ้าเราจะออกหนังสือโนติสแจ้งเตือนนะคะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างไหมคะ
ชื่อนามสกุลเมียน้อยจ้า
แค่แค่นั้นใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
ชื่อนามสกุลที่อยู่
ที่อยู่ด้วยก็ได้จ้า
ได้ค่ะแล้วก็มีค่าดำเนินการเท่าไหร่คะ
สองพันจ้า
ได้ค่ะ
ขึ้นค่ะพิมพ์ว่าคนเยอะไหมอ่ะดอกบัวคู่สวนหลวงรอเก้าอยู่ติดประตูห้าสวนหลวงปึ๊บปึ๊บปึ๊บคนเยอะไหมอ่ะ มีข้าวกินฟรีด้วยเหรอ ต้องไปตั้งแต่กี่โมงอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยจ้า พรุ่งนี้หมอเสงจ้าใครลงทะเบียนไม่ลงทะเบียนก็ไปได้จ้าพรุ่งนี้จ้าทนายพัฒน์มีความกังวลใดๆในเรื่องที่เกิดขึ้นไหมของอาจารย์เบียร์ไม่มีจ้ามีความกังวลอย่างเดียวคืออยากให้ทั้งสองคนเนี่ยจบกันจ้าเยอะค่ะแต่ก็ยังมีที่นั่งอยู่จ้า แชร์แล้วจ้าขอบคุณจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องดอกบัวคู่มีของว่างอร่อย เออโฆษณาไป ดอกบัวคู่มีของว่างอร่อยหลายอย่างจ้า เออโอเค นะท่านเป็น ห้าโมงกำลังดีจ้าจะได้ทานอาหารก่อนฟังจ้าอาจารย์เบียร์ไข้ขึ้นเมื่อคืนอาการดีขึ้นอย่างจ้าไม่ทราบจ้าไม่ได้นอนด้วยกันจ้า พี่ทนายพูดเพราะมากจ้าใช่จ้าทุกดอกแล้วบอกว่าผมด่า เห็นไหมขนาดผมไปรายการรายการทีวียังชมผมเลยว่าทนายพัฒน์เขาเป็นคนสุภาพ นะฮะจริงไหมล่ะ เนี่ยผมไปรายการทีวีอ่ะนะพี่เมย์พิธีกรเขายังบอกเออทนายพัฒน์เป็นคนสุภาพนะฮะ พี่ภาคภูมิเขาพี่อุ๋ยภาคภูมิเขาก็บอกว่าผมเป็นคนสุภาพเรียบร้อยเป็นคนดีเห็นไหมอาจารย์เบียร์ชมเลยว่าเป็นคนดีมีแต่ เอฟ ซี นี่แหละบอกว่าผมเป็นคนปากจัด เออผมจะถามหน่อยว่าผมปากจัดกี่โมง ตอนจบอาจารย์เบียร์ก็บวชจ้าเมื่อวานดูข่าวทนายเรียบร้อยมากใช่จ้ะมาดูที่ช่องสี่เวลาวัน ป๋าเสรีน่าจะเคลียร์ได้จ้ะจริงจ้ะจ้า ไหนหนูไม่ได้พูด จริง โอ้ทนายพัฒน์เป็นคนดีนี่ เห็นไหม มีใครพูดอีกว่าคำนี้ว่าทนายพัฒน์เป็นคนดีอ๋อมีหมอลักษณ์ หมอลักษณ์ยิ้มพูดอีกคนหนึ่ง แต่ไร้ปากจึ้งมากจ้ะ ปากจัดแต่สุภาพจ้ะจริงจ้ะสไตล์พูดของแต่ละคนเนาะ เดี๋ยวก็รู้กี่โมง อาจารย์เบียร์แกจะได้มีโอกาสได้บวชจ้ะ บวชแล้วค่อยพักอาจารย์ ดีจ้าแล้วก็หล่อด้วยจ้าทนายปากจัดเฉพาะคนที่บอกได้หนังสือจ้าอรุณสวัสดิ์จ้าทนายสุดหล่อจ้า นะฮะก็ บวชตอนไหนก็ พักตอนนั้นแหละค่อยพัก เออคำสอนกาสีคือคนบรูกฎหมายเนี่ยแหละคิดติเออคิดต่างว่าฉันถูกคิดผิดเนี่ยมันก็เหมือนเป็นหนี้เขาไม่อยากจ่ายเขา นะฮะมันก็แม่นกฎหมายซะด้วยสิแต่มันแม่นกฎหมายแบบผิดๆไงเข้าใจไหมเป็นหนี้มันต้องจ่ายจ้า จริงพี่ทนายพัฒน์น่ารักควรมีผู้หญิงที่คู่ควรจ้ะรวยสักร้อยล้านเข้ามาจีบจ้ะ เมื่อลูกหนี้พูดว่าจ้างทนายไปทยอยก็เหมือนว่าอ่ะไปว่ากันในศาล ในฐานะผมเป็นฆราวาสทั่วไปผมมองว่าอาจารย์เขาสอนให้แยกผิดแยกถูก คือคนเราอ่ะพี่จะไปเอาคนให้เชื่อกันทั้งร้อยคนมันเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกจ้า เราทำแล้วเราคิดว่าเราทำดีแล้วเราก็พอแล้วจ้าอย่าไปยึดติดเยอะถ้าหนูเอาที่ดินดีไหมคะไม่ทราบจ้ะ หนึ่งสองแปดใจจ้ะขอบคุณจ้ะผมเชื่ออาจารย์เบียร์มากกว่ากองทัพธรรมครับเมื่อก่อนผมไม่มีตังค์เลยตอนนี้ผมมีตังค์เก็บแล้วครับอืมเพราะเชื่อเมียไม่ใช่เชื่ออาจารย์เบียร์ ตื่นทั้งประเทศแต่บางกลุ่มยังหลับอยู่จ้ะเขาก็ตื่นกันแล้วนะก็เริ่มตื่นแล้ว การที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์การออกมาเรียกร้องต่างๆของแต่ละบุคคลก็ถือว่าเป็นการตื่นนะเออตื่นทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อศาสนาเหมือนกันหมด ทำไมหน้าผมเป็นเงี้ย แสงไม่หล่อเลยเนาะ วันนี้วันนี้แสงบ้านผมไม่หล่อ ทำไงถึงจะหล่อ ทำไงมันถึงจะหล่อพี่ มันไม่หล่อ หน้าสดๆนี่แหละเนาะ วันนี้อาจารย์เบียร์ก็ออกงานไลฟ์อยู่จ้าจ้า เออไปสู้ๆไม่ใช่เช้านี้ไปไหว้ พระเหรอ ในฐานะผมเป็นฆราวาสทั่วไปผมมองว่าอาจารย์เบียร์เขาสอนอ่าโอเคคนหล่อทำไงก็หล่อจะอะไรก็ได้อย่าสอนให้คนแตกแยกแบ่งพรรคแบ่งพวกจะเกิดเป็นม็อบจ้า เป็นหนี้นอกระบบแสนหนึ่งค่ะครบหนึ่งปีส่งดอกมาแล้วสองแสนหยุดส่งเป็นไรไหมจ้าไม่เป็นไรจ้านอนจ้า เขามาวุ่นวายก็ตำรวจจ้าพอพระทำผิดบอกไม่ใช่หน้าที่ไม่รู้ศาสนาจ้าไปฉ่ำกันเองจ้า เป็นพระจ้าได้รอ เออ นอนจ้า ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยจ้าทนายดีบอกต่อให้เราด้วยค่ะอยากให้อาจารย์เบียร์พูดระมัดระวังกว่านี้เพราะมีคนจ้องเล่นจ้าคงปฏิบัติคงแก้ไขมากกว่านี้จ้ามีคนอคติย่อมทำลายความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจ้าใช่จ้าเพจปั่นทำให้สังคมวุ่นวายจ้ารวมตัวกันไปจัดการเพจปั่นเถอะจ้าใครว่างจ้า ใครปั่นเนี่ยใครยั่วยุทำให้คนแตกกันเนี่ยมันนั่นแหละ ทนายพัฒน์เห็นที่โพสต์ลงโพสต์เรื่องนี้ยังจ้ายังไม่เห็นจ้า อาจารย์จตุรงค์สายเฮลเหรอ แกเฮลนะ เปิดก่อนตุยก่อนก็คราวนี้แหละจ้า ทุกปัญหาจะคลี่คลายถ้าหันหน้ามาคุยกันครับดีกว่าการที่ฟ้องร้องกันถูกต้องจ้าเป็นแนวทางที่ดีจ้า เอาเรื่องจริงคุยกันในส่วนตัวผมมองว่าพี่ขนาดผมไม่ค่อยอยากทำงานตั้งแต่ดูอาจารย์เบียร์มาต้องทำงานถึงจะได้เงินมันก็ถูกต้องนี่ถ้างานก็นอนให้เมียเลี้ยงจ้า ความแตกแยกส่วนหนึ่งก็เกิดจากสิทธิ์ด้วยนี่แหละจ้านะอย่างดังนั้นสิทธิ์ก็แก้ไขจ้า อาจารย์เบียร์สอนธรรมะเพิ่งฟังง่ายจ้านับถืออาจารย์นิ่งมากจ้า นะฮะ คลิปในรายการกรรมกรข่าวสรยุทธ์แล้วอาจารย์อยู่ในบริบทวิพากษ์วิจารณ์เราไม่สามารถทำได้เหรอคะผิดเหรอคะก็วิพากษ์วิจารณ์ได้จ้ะเป็นลัทธิหนึ่งไปแล้วจ้ะไม่ใช่ลัทธิจ้ะ เขาอ้างศาสนาอยู่จ้ะอย่าไปแบ่งแยกจ้ะถ้าเราคิดเราก็ว่าเขาเป็นลัทธิสิจ้ะอย่าไปแบ่งแยกให้เขาสิจ้ะเออเขาไม่ได้คิดเป็นลัทธิไอ้เรานี่แหละไปคิดแต่ว่าเขาเป็นลัทธิลัทธิเนี่ยลัทธิลัทธิเพราะเราไปคิดแบ่งแยกไงแต่ถ้าเราไม่ได้คิดแบ่งแยกเขาก็ไม่ได้เป็นลัทธิไอ้ที่เป็นลัทธิเพราะเราคิด มารไม่มีบารมีไม่เกิดจ้าหน้าม้าทำให้ทนายหน้าเด็กขอบคุณครับส่งดอกกุหลาบให้ทนายด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าขอบคุณจ้า สวัสดี เอฟ ซี ด้วยจ้าขอบคุณจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า อยากบอกพี่ๆพิธีกรให้เข้ามาเป็น เอฟ ซี พี่ทนายพัฒน์แล้วจะได้พบกับความบันเทิงจ้ะ สอนยังไงให้เกิดความแตกแยกก็สอนแบบนี้แหละจ้ะหรือเปล่าไม่รู้นะไอเราไปคิดว่าเขาสอนแตกแยกนะ คือเราต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ผิดมาตั้งแต่แรก นะครับพอมันมีการแก้ไขเราก็บอกว่าแตกแยกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกบางสิ่งบางอย่างมันต้องเข้าใจไอ้ที่มันมันมันเข้าใจกันผิดๆมันก็ควรจะสมควรมาร่วมกันแก้ให้มันเข้าใจถูกๆซะ มันไม่ใช่ว่าเอ้ยเราเคยทำมาแบบเนี้ยเหมือนคุณทำนามาตลอดอะ สมัยก่อนอะคุณดำนาดำดำเอาดำเอาควายไถอย่างเงี้ยสมัยใหม่เนี่ย เขาไม่ได้เขาไม่ไถนากันแบบนั้นแล้วอ่ะเขาหว่านเอาหมดแล้วอย่างเงี้ยมันแก้ไขก็ดูให้มันบางสิ่งบางอย่างอาจจะอาจจะใช้ได้ในยุคสมัยนึงอาจจะผิดมาสมัยนึงแล้วต่อมาเขาแก้ไขอย่างเงี้ยก็ต้องยอมรับการแก้ไขสิที่มันถูกต้องสิไอเราก็บอกว่าเอ้ยไปรื้อระบบนู่นนั่นเฮ้ยระบบมันไม่ดีมันก็ต้องรื้อบ้านคุณเก่าคุณผุคุณพังบ้านคุณสร้างผิดตั้งแต่แรกคุณจะแก้ไขไหมมันก็ควรจะต้องยอมรับการแก้ไขพอไปแก้ไขปั๊บอ้าวนั่นแหละเห็นไหม เออคุณก็ต้องเข้าใจด้วยสิคุณโตกันหมดแล้ว นะฮะเหมือนความเชื่ออย่างเงี้ยเอา นะฮะเออไปไหว้ศาลพระภูมิแล้วศาลพระภูมิจะช่วยเนี่ยขนาดศาลพระภูมิเราต้องหาข้าวให้ศาลพระภูมิกินอย่างเงี้ยไอความเชื่อส่วนตัวนะผมไม่เอาด้วยอ่ะแต่คนอื่นเขาเชื่อเรื่องของเขาดิอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้บอกให้คุณมาเชื่อดิ เข้าใจไหม มันคนละอย่างสำหรับผมเออไม่เกี่ยวกับศาลพระภูมิบ้านผมก็มีศาลพระภูมิอย่ามาตั้งนะผมด่าอย่างเงี้ย ท่านต้องดูด้วยสิครับดูด้วยสิครับว่าเออเห็นจริงเห็นถูกไหมล่ะบางคนไปขอโคนต้นไม้อย่างเงี้ยไปกราบไปไหว้อย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ไหมล่ะมันเป็นไปไม่ได้แล้วเขาสอนบอกว่าเออมันไม่ถูกอย่างเงี้ยเขาก็พูดถูกนะก็ลองแก้สิมึงยังนอนอยู่บ้านเฉยๆสิมึงจะมีเงินใช้ไหมล่ะมึงไม่ถูกทำงานสิ เสาไฟอยู่หน้าบ้านอย่างนี้มันเกี่ยวอะไรมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรมะละกออยู่ในบ้านเนี่ยบ้านผมอีกสามต้นนุ่น นะฮะเนี่ยเมื่อวานเนี่ยบอกให้เพื่อนบ้านเราไปกินด้วย ตื่นสิบางสิ่งบางอย่างเราไปเชื่ออะไรที่มันผิดน่ะ เข้าใจไหม เราไปเชื่ออะไรที่มันผิด เหมือนผมบอกอ่ะพระสงฆ์บางรูปก็ดีบางรูปก็ไม่ดีมันมีทุกอย่างนั่นแหละเราก็เห็นกันอยู่ถูกไหมฮะ เออบางสิ่งบางอย่างเราเนี่ยพระเนี่ยอาจจะทำไม่ถูกเลยแล้วเราก็ไปทำแบบเดิมๆเนี่ยกลายเป็นสนับสนุนแล้ววิธีการที่มันผิดๆมันก็ผิดไปเรื่อยไม่มีการแก้ไขเลยทีนี้หนักกว่าเดิมอีกทีนี้ พอหนักแล้วหนักอีกหนักแล้วหนักอีกอ่ะ นะฮะเราต้องดูสิฮะ เหมือนกับบางทีไอ้เขียนเนี่ยเอาเอางานศพนี่เอางานศพเนี่ยบรรยายความดีของไอ้ผู้เสียชีวิตไปเนี่ย ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งยังไม่ยังไม่เผาเลยไอ้เราเป็นแขกเนี่ยอยากกลับบ้านแล้วอย่างเงี้ยเล่าอะไรความดีไม่ฟังหรอกฟังไปก็ไม่เกิดประโยชน์เอาแบบซอฟต์ๆได้ไหมอย่างเงี้ยเอออะไรประมาณเนี้ยอ้าวงานศพอย่างเงี้ยอย่างเห็นมีคลิปมีเคิร์ฟเนี่ยงานศพเนี่ยจะต้องเอาอะไรนะ เอาอะไรนะต้องต้องเอ่อต้องอะไรนะต้องอะไรนะต้องต้องอ่าบริจาคเงินให้วัดด้วย ให้โรงเรียนด้วยให้อนามัยด้วยให้นั่นให้นี่ด้วยเป็นประเพณีอย่างเงี้ยเหมือนบังคับญาติเขาอย่างเงี้ย เออมีความเชื่อเหรอว่าเขาจะได้บุญมันเป็นการแสดงความกตัญญูมันก็ใช้ แต่บางสิ่งบางอย่างมันต้องมานั่งดูกันว่ามันเหมาะสมเหมาะควรในบริบทที่มันเหมาะควรไหมเอออย่างเงี้ย ก็กตัญญูก็กตัญญูจริงแต่ต้องมานั่งดูว่าพิธีรีตองบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันควรกระชับมากกว่าเดิมอะไรมากกว่าเดิมไหม เราควรสอนกันเออให้ดูว่าเอ้ยงานศพเนี่ยงานศพเหมือนอีสานหมดไปสามแสนอย่างเงี้ย นะฮะงานศพญาติเสียชีวิตไปเยอะแยะมากมายก่ายกองแล้วก็ยังเสียเงินเสียใจพอแรงแล้วต้องมาเสียเงินหมดอีกอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเราต้องมานั่งปรับกันว่าอันไหนมันควรไม่ควรถูกไม่ถูกอย่างเงี้ยบางทีเราบอกว่าเอ้ยนะฮะเราเนี่ยนะฮะเออเสียญาติเสียชีวิตปั๊บเนี่ยนะครับเราต้องตั้งศพไว้สามคืนเล่นไฮโลกันแตกทืดทืดอยู่นะฮะเออนะฮะวัวตายไปสามตัวนะฮะหมูอีกไม่พอเอาหมูมาอีกนะมีเครื่องไฟมาอีกนู่นนี่นั่นมาอีกหมดไปสามแสนกว่าญาติก็เสียชีวิตเงินค่ารักษาพยาบาลโรงพยาบาลยังไม่จ่ายเลยอย่างเงี้ยแล้วพอเนี่ย พอเนี่ย นะฮะพออะไรนะพอหมดกันไปเยอะแยะมากมายก่ายกองสุดท้ายแล้วคืออะไรถ้าจัดไม่ดีก็นินทากันเรามาต้องมานั่งดูดิว่าบริบทที่มันถูกต้องจริงๆอย่างเงี้ยคืออะไร เนี่ยการงานศพคืออะไรงานศพคือการไว้อะไรมานั่งดูว่าเอ้ยชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ตุยกันได้มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้มันแค่นั้นเองอย่างเงี้ยเนาะ เอาเงินเขาก็ไม่ได้ว่าหรอก ถ้าไม่พอใจผมก็พูดนะของผมนะ เออมันก็เงินเขาเนี่ยแล้วมันเงินเขาจริงไหมล่ะก็เงินเขาก็ไม่ได้ว่าแต่ในความเป็นจริงประเพณีเราที่เหมือนลักษณะเหมือนกึ่งบังคับให้เขาต้องทำกันแบบนั้นเราต้องมานั่งดูว่าอันไหนที่มันถูกต้องกันจริงๆแล้วการจัดงานศพเพื่ออะไร เนี่ย เอาด่ากันอีกแล้วเนี่ย เอาด่ากันอีกแล้ว สูยังมาด่ากันอยู่นี่มูฮาสู สูมัตตใส เราไม่ได้ใช้ความคิดเราไปตัดสินเขาแต่เรามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์สังคมได้เรามีสิทธิ์ที่จะสามารถพูดในมุมของเราได้แล้วก็ให้สังคมว่าถ้าเขาเห็นด้วยกับเราเนี่ยเขาก็สามารถแก้ไขมันถูกต้องได้ มึงบอกฟังมึงก็ออกไปสู เข้าใจไหมแล้วพูดทำไมอ่ะผมยังฟังความความเห็นคุณเลยอ่ะ แล้วทำไมคุณไม่ฟังความเห็นคนอื่นบ้างสิ ผมไม่ได้พูดให้ชี้นำให้สังคมเนี่ยเอ้ยเชื่อเชื่อเชื่อแบบนี้นะ ผมพูดเพื่อว่าเออเนี่ยสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันถูกต้องไหมสิ่งที่ผมพูดมันควรแก้ไขไหมอะไรอย่างเงี้ยมานั่งดูกันสิเหมาะสมเหมาะควรน่ะ ผมว่าคนอีสาน บ่ทำกระแสน่ะงานศพแล้วเวลากรุงเทพเนี่ยเขาเสียชีวิตกันเขาไปอยู่วัดเขาแจกข้าวต้มกันเขาจ่ายค่าศาลาค่าด้านค่านี่ไม่ได้อะไรเยอะแยะเจออีสานในสามแสนบ่อยู่ บ่พื้นพร้อม บ่แซบ ได้น้อย จัดผสมหนาสมตา จักมันหยังอุยูอายะอยู่ จนปะนี่ตุยไปหนึ่งคนจนไปสามปีอย่างเงี้ย ฉันผู้บริจาคร่างกายจะจบเออคือกันแหละผมจะบริจาคเหมือนกัน แมนครับ ฟังคลิปเบียร์มันด่าเนี่ยก็ฟังไงฟังแล้วผมก็ไม่ได้คิดเนี่ย นะฮะผมไม่ได้เอามาใส่ใจผมนี่อันไหนดีผมก็มาใช้นี่อันไหนไม่ดีผมก็ผ่านนี่ เออมันก็แค่นั้นเองสอนคือเขาแม่สูสูสอนคือเขารู้สูสอนคือเขาได้บอ เบียร์ไม่ถูกอย่างนั้นไม่ถูกอย่างนี้ด้วยเหตุผลนั้นด้วยเหตุผลนี้มึงนั่งไล่คือเขาดูเอา ขันเก่งหัน แต่ละคนหัน เหตุใดคือเขาว่าล่ะ มิทาจะซ้ำเติมเขาแล้วตัวเองทำอะไรก่อนจะซ้ำเติมคนอื่น เอาลองสิสักพันคนสิลุมสิอาจารย์เบียร์บรรยายไม่ถูกเพราะหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไหมล่ะสักพันช่องดู สุเก่งคือเขาวะล่ะบ่ได้คือเขาอีก ทนายพูดถูกกับบทกับงานพ่อไปสามแสนจ้า จ้าจนไปสามปีจ้าขายหน้าพอพร้อมหน้าพอกับบ่ได้มรดกกับมีหนี้สหกรณ์หนี้ธกสพ่อยังไม่หมดเลย นะฮะ ประกันกับพ่อหนี้ธกสก็ข้างไปอีก ถ้ามีคนด่าเราฟ้องได้ไหมได้ แมนยูพอเฮ็ดประกันหวังว่าได้จัดงานเต็มที่แล้วจ้าบ่พ่อจ้าถูกจ้า ประกันบอกกับพ่อแล้วจ้าต้องกู้มาซอยงานศพแม่จ้าอืมทนายพูดความจริงค่ะเห็นไหมพอความจริงปุ๊บนี่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องชีวิตของเขาเขาว่าความกตัญญูของลูกเขาสั่นว่ามวยความกตัญญูใส่ นะฮะซุปผู้เฒ่าแถวบ้านหันไปยังยัวให้เฮ็ดอ่ะเนี่ยมันต้องเป็นจังสั้นมันเป็นต้องเป็นจังซี่เอาละบาทนี่เฮ็ดว่าคือบ้านคือเมืองเขาละบาทนี่ว่าให้เฮา ต้องเบอร์สามสี่แสนค่อยคือกัน สวัสดีทนายพัฒน์คนกลางกลางใจเมียหลวงบอกแล้ว แมนครับทำบดีเขาแล้วมาว่าให้เขา พระสูบบุหรี่ได้ไหมก็น่าจะได้อยู่นะแต่ต้องดูด้วยบริบทว่ายึดติดไหมล่ะ ไม่รู้อันนั้นไม่รู้ เขาบอกถูกคักจ้ะ ทนายบอกถูกคักจ้ะเอาความจริงคุยกัน การจัดงานคือเรื่องจริงต้องใช้เงินเยอะถ้าไม่ต้องถ้าไม่มีก็ก็ไปกู้กับทนายนี่แหละ ใส่ซ่อง ใส่ซองกำหนดอีกจ้า ใส่